เมื่อชีวิตของเราต้องเจอกับปัญหา เราก็ต้องหาทางออก เป็นคำพูดที่ไม่ต้องพูดก็รู้ แต่ถ้าคิดหาทางออกได้ง่ายๆ มันจะเรียกว่ามีปัญหาได้อย่างไร วันนี้ครูมนมีแปดคำถามที่ต้องคิด เมื่อเราเจอกับปัญหาในชีวิต มันอาจจะเป็นคำตอบใหม่ๆให้กับเพื่อนๆทุกคนก็ได้ หนึ่ง คุณเป็นคนเดียวในโลกนี้หรือเปล่าที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่คุณต้องประสบอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครไม่เคยพบเจอ แน่นอนต้องมีคนเคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วทั้งสิ้น บางทีอาจจะมากกว่าคุณด้วยซ้ำ แล้วคนพวกนั้นผ่านไปได้อย่างไร คุณไม่ใช่คนเดียวบนโลกเสียหน่อย กับเรื่องเหล่านี้ในตอนนี้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ใครๆเขาก็เคยผ่านกันมาแล้วทั้งสิ้น ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะผ่านมันไปไม่ได้ ลองตั้งสติ อาจจะหาตัวอย่าง อาจจะหาแนวทางจากผู้อื่นที่เขาผ่านมาแล้ว เพื่อที่จะให้เราผ่านไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สอง จะให้เป็นเหมือนทุกวันได้อย่างไร ชีวิตย่อมมีขึ้นมีลง อาจฟังดูยอมรับยาก แต่หากถามว่าแล้วจะให้มันเหมือนกันทุกวันได้อย่างไร ในเมื่อบางวันเรายังกินข้าว บางวันเรายังกินก๋วยเตี๋ยว บางวันเรากินของหวาน และบางวันเรากินของเผ็ด เรายังใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วจะให้อะไรอะไรมันดีเสมอต้นเสมอปลาย คงเป็นไปได้ยาก และนี่จึงทำให้ต้องทบทวนว่าจะให้มันเหมือนกับทุกวันได้อย่างไร มันก็จะต้องมีวันแย่ๆกันบ้าง สาม เลวร้ายที่สุดได้แค่ไหนกัน เมื่อปัญหามันเกิดขึ้น ภาวะวิตกตกใจบ้าง อ่อนแอบ้าง เรามักจะจินตนาการแต่สิ่งแย่ๆ และกลัวนั่นกลัวนี่ขึ้นมาก่อนทันที เป็นปกติและไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้าคิดให้กว้างไกลไปอีกสักหน่อยว่า คำถามที่ว่าจะแค่ไหนกันเชียว ยังไงคงไม่ตายหรอก ตรงนั้นเองบางทีสติจะมาปัญญาก็จะเกิดได้ สี่ แพ้แล้วไงต่อ บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเลย เว้นเสียแต่ว่ามันกระทบความมั่นคงทางสถานะบนความรู้สึกหรือศักดิ์ศรีที่บางทีมันคือความพ่ายแพ้ที่เราไม่อยากยอมรับ และไม่อยากให้มีใครรับรู้หรือเข้าใจ ว่านี่มันคือสิ่งที่เรารับไม่ได้ เพียงแต่บางครั้งมันอาจเลวร้ายลงกว่าเดิม หรือไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แพ้แล้วไง เสียหน้า เสียเส้น เสียเซลล์ การไม่รีบยอมรับ คือการเสียโอกาสที่จะชนะใหม่มากกว่า ห้า ไม่เคยเจอมากกว่านี้ ในบางเรื่องเราเจอมามากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ทุกครั้งเรากลับมองว่า นี่มันแย่จังเลย เจออีกแล้ว เบื่อมาก ท้อมาก แต่หากปรับความคิดใหม่ว่า ไม่เคยเจอเหรอเรื่องแบบนี้ ก็พอจะรู้นี่ว่าจะแก้อย่างไร หรือบางทีเรื่องนี้ที่เคยเจอมันมามากกว่านี้ ยิ่งกว่านี้อีกยังผ่านมาได้ ที่สำคัญกว่านั้น บางทีทำไมเรายังปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและทำร้ายเราอีก หก ทำได้แค่นี้เองหรือ ถ้ามีปัญหาแล้วอยู่ในภาวะแก้ง่ายง่ายสบายสบาย เราคงไม่ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวสักเท่าไหร่ แต่เพราะเรารู้สึกว่ามันแก้ยาก ลำบากใจ หรือเหตุใดก็ตามมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดมาก เพียงในส่วนที่เราคิดหรือรู้สึกว่าแก้ยากนั้น มันอาจเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราไม่เคยลองพยายาม แม้กระทั่งดูถูกความสามารถของตัวเอง จนคิดสรุปเอาเองว่าเราคงไม่มีปัญญาแก้ไข คำถามนี้จึงควรมีขึ้นอย่างท้าทายตนเองว่าต้องยิ่งรู้ด้วยไม่มีใครควรแก้ไขได้ดีไปมากกว่าเราแล้ว และเราเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของตนเอง เจ็ด ใครที่เราเห็นอาจจะเป็นคำถาม สิ่งที่ถามต่อจากคำถามที่หก หรือคำถามอื่นๆด้วย เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชีวิตจะได้คัดกรองสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคน ที่คุณควรจะใส่ใจหรือมองให้เห็นชัดเจนเพื่ออนาคต จริงอยู่ว่าตนควรต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นสำคัญ แต่การมีกัลยาณมิตรที่ดีไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือไม่ก็ตาม เพื่อนที่สนิทหรือไม่สนิทก็ตาม มันจะได้เรียนรู้ชัดเสียทีว่าคุณเสียเวลากับคนแบบไหนมา ซึ่งจะโทษใครไม่ได้ด้วยเพราะว่าคุณเลือกเก็บคนเหล่านั้นมาตลอดเอง นี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ชีวิตจะได้ไปไกล และที่ผ่านมาและที่ผ่านมามันไม่ไปไหน อาจเพราะคุณอยู่ในวงล้อมของคนเดิมๆ แปด นี่คือโอกาสของอะไร ก็เป็นอีกคำถามที่ถามต่อจากคำถามอื่นๆ คล้ายกับคำถามก่อนหน้านี้ ในแต่ละเรื่องมีสิ่งที่เป็นปัจจัยมากน้อย ทำให้ในตอนนี้อาจแก้ไม่ได้จริงๆ ดังนั้นลองทิ้งหรือวางมันลง ปลงมันสักครู่แล้วดูว่านี่มันคือโอกาสอะไร หลายคนร่ำรวยจากวิกฤตบางอย่าง แต่เห็นโอกาส สิ่งประดิษฐ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นจากความผิดพลาด ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ก็เคยกลายเป็นเวลาที่ดีที่สุดของใครหลายคน แม้แต่เราเองหากมองไปในทางอื่นดูบ้าง บางทีอาจเห็นว่านี่คือโอกาสของอะไรที่มันซ่อนอยู่และมันทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นดีขึ้นก็ได้ ทุกครั้งที่เกิดปัญหา อย่าลืมทบทวน แปด คำถามนี้นะคะ มันอาจจะให้ทางออกที่ดี มันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆในชีวิต หรือปัญหานั้นมันอาจจะง่ายเกินกว่าที่เราคิดด้วยรักและอยากให้เพื่อนๆทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูมนด้วยนะคะ